ถุงเด้ถุงไอ้นั่นน่ะถุงใส่มากกับกล้อง
นี่แล้วนี่นี่ได้ละวันสองอันแล้ว
อ่ามันแปดนาทียังแอดชัยดูสิ stop ดิ
อันนั้นอันนั้นเขาจะเอายึดอันนั้นเขาจะเอาให้ยึดได้ค่ะ
โอเค
อันพวกเจ้ากับว่าอันมันเป็นอัน
ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชัยชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและทองทองจอมซ่าค่ะ
เจ้าใส่ผีเบิดเอาออกไหม
เอาแม่เอาผู้ใดว่าเป็นแหวน เอา
โอ้วันนี้ช่างชิดนะคะ
ใช่ตัวเดียวป่ะ
ช่างจิต
ตัวตัวพี่ มันใส่ยักษ์โตนะแวนนะ
ปากกลมนะคะ ลงมือเองนะคะ
ทหารมาแล้วอบตตามไหม
บ้านบ้านเก่าเลย นี่ตันว่าปี
เอา
นี่ตันว่าปี ดันมาคักแท้เลยนี่
เสร็จแล้วน็อตระวังไว้เสร็จแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านมาติ
สวัสดีครับ เพชรห้องน้ำครับ เพชรห้องน้ำ เพชรห้องน้ำ แมน เพชรห้องน้ำอันนั้นเฮ็ดเฮียนนั่นนั่นนั่นตั้งหลักอยู่น่ะ อันนั้นที่ตั้งเฮือนครับนั่นน่ะ ที่มาอยู่พี่แล้วได้ครับที่มาอยู่พี่แล้ว ที่มาอยู่พี่แล้ว ครับ แบ่งที่แบ่งทางเขาอยู่เลยเด้อนี่น่ะคนมาหลายเถอะได้ รายละหมื่นสองหมื่น
คืออายุเท่าไรละหมื่นสอง
ที่เก็บเป็นคนพันไร่เด้อนี่นะ
ตีลุง
อันนั้นขอแบ่งจากอันสองงานเลยครับ
เขามายึดเนี่ย
แบ่งที่เฮ็ดเฮือน
มายึดมายึดไหม
บืดที่เราเนี่ย
อยู่อยู่ตรงไหนครับผม นี่บ่
แม่นวัดนี่ดิปลาเราเนี่ยแม่น
โอ้ โอ้
โอ้นี่เนี่ยเนี่ยปลาเนี่ย
จากนี้ยาวไปถึงนู่นที่เราไปสามเหลี่ยม
งานเท่าไหร่ครับ ผมมาถามเป็นไรดอกผมถามเป็นงาน
ล็อกละเจ็ดหมื่นหนึ่งนะนุ
อืม
เอาเท่าไหร่คะ
ราคาราคา
โอ้ล็อกละเจ็ดหมื่น ครับเอาไปก่อน
อยู่กับลุงไปก่อน
เอ้ยเจ๊ด่าสนได้เนาะพี่เน่งเอาไปพี่เน่ง แล้วก็เจ็ดหมื่นซื้อเพื่อผมได้จากสองล็อก คุณละล็อกเดี๋ยวผมสิพรพี่ดอกเดือนละห้าพัน
คือคือมันเท่าไหร่คะสาม
คิดไปอีกเลยนี่พอละมั้งขนาด
สามงานสามงานสามร้อยอ่ะ
สามงานครับผม
ตารางเมตรนะไม่ใช่ตารางวา
สามร้อยตารางเมตรก็เกือบไร่ละมั้ง
เออ
ก็สามงานเนาะลุง
เออสามงาน
สามงานดิ ร้อยตารางร้อยตารางเมตรก็คือหนึ่งงานดิ
สามงาน
บอลบ้าดิ บอลบ้าได้
สามงานจ้ะ
พันสี่ตาราง
อะไรนะให้ใช้
โอ้
ไร่หนึ่งหนึ่งพันสี่ร้อยตารางวา
ตารางเมตร
ตารางเมตร
เออ
ก็แสดงว่าหนึ่งงาน
ไม่ถึงงาน
เอาเดี๋ยวก็เอาหนึ่งงาน
ตารางเมตร
มันงานหนึ่งมันสี่ร้อยตารางเมตร
ยาก มันบ้านบ่ต่อกัน
ครับ
อ๋อ อ๋อ
เป็นสามสิบพอดีต่อกันเลย
งานงานละเจ็ดหมื่น
อืม
เป็นล็อก
เป็นล็อก ล็อกละสามร้อย
ตารางเมตร
สามร้อยตารางเมตร
ล็อกละเจ็ดหมื่น
ล็อกละเจ็ดหมื่น
อืม
ครับผม
มีผู้ใหญ่นะครับ มา
ขาย
ซื้อไว้อยู่ดิ
มาเล่นด้วยนะ
บ่ได้แพงเลย
มาคุย
บ่แพงขายอยู่เพิ่นว่า
เอาห้าหมื่น
เอาห้าหมื่นละพ่อเอาตะกี้เอาตะกี้ละพ่อห้าหมื่น
เงินน่ะก็เจ็ดหมื่นเดี๋ยว
เอาห้าหมื่นนั่นแหละนะห้าหมื่นย้อนเวลากลับไป
ปีหน้าปีหน้ากันดีปีหน้าให้ดีเพิ่มขึ้นเองมาดิ
เฮ้ย
ยังว่า
เอ้
แล้วตอนนี้เพิ่งขึ้นเพิ่งเริ่มต้นก็อย่าเพิ่งขึ้น
ย
ระดับน้ำมาพี่
มันเริ่มแล้ว
ระดับน้ำใหญ่มา
ก็ผู้ใหญ่ไม่ต้องเริ่มอยู่ที่ผู้ใหญ่
เขาจองไว้ยี่สิบกว่างาน
โอ้
ไปยี่สิบล็อกแล้ว
ก็ลุงจะมาได้ดิลุงจะมายิ่งที่จะขึ้นนะ
เสียงล่างเอียง
พี่พ่อขึ้นอีกเจ้ายกขึ้นอีกเลย หาอีกมาห้อง
โอ้เห็นรถละลายตัวแวะมามาทำบ้าน
ยังมาหน่อยอยู่ครับนี่นะ
มาแน่นอน
มามาหาหาชีวิต มาอยู่พี่ป้ามูดินบ่ได้เขามาอยู่ทางนี้
อยู่ที่แล้วบ้านนี้เนาะ
มาหาความเจริญในบ้านเรา
มาบันไดก็เจริญมานั่นคนเจริญเนาะ
นั่นว่าแล้วนะคะพ่อ
วันก็กอกก็เจริญก็กอก
นั่นแล้วนะคะที่คุณลุงเยี่ยมคุณลุงเยี่ยม
เขาบ่รับเลยบอกโอ้
เขาไม่ได้ครับ
เอาไปยาคน
เขาจะได้แบบบัตรป่าเมืองเถื่อนคือเก่าแล้วก็อยู่ไปนี่แหละครับ อยู่พุ่นนามันนั่นมันมันฮ้อน
อยู่ที่กันดีอยู่คนดีเพื่อนบ้านนั้น
ใช้คดีบ้านลาประเทศไทยนะ
เฮ็ดบ้านเอื้ออาทรนี่
ไป
อยู่หันได้
โอ้ย
มีเงินก็เอาบ่มีเงินก็อยู่
จ้า
เขาอยู่ไปโลด
โอ้ยอีพ่อหนูบ่มีเงิน
ผมกับบ่มีเงินได้พอ
บ่มีเงินก็อยู่
อ่าบ่มีเงินก็อยู่ไปล็อกแล้วเนาะโอ้ขอบคุณครับ
เอาเอาสิฆาตกรรมกันแล้ววันนี้เฮา
บ่มีเงินก็อยู่บ่มีเงินก็อยู่
สร้างสิฆาตกรรมกันแล้ว
ครับก่อนเลยนะ
เนาะ
เออ
เออ
แท้กะ
มาได้เอาตอนดีๆนะ
แอใช้เอออาชีพแท้กะจังว่า
พอแล้วคือความคิดดีแท้เนาะ
มันใหญ่แล้วก็มาแต่หมุก
ใช่ไหมคะ
มันใหญ่แล้วก็มาแต่หมุก
เอานั่น
มาจากไหน
วงกลมประตูนะครับ
อ๋อพ่อใหญ่เขาก็มาจากมุกดาหารลุงเสียบอก
เราก็มาเป็นผู้ใหญ่อยู่บ้าน
อ๋อ
โอ้ยอย่าอ้อโดนไล่
โอ้จะเป็นอ่อแล้วพอจะตกแก่เบิด
ลุงเสียแสดงว่าพ่อเขารู้ทุกอย่าง เขาถึงบอกลุงพลว่าอยู่ที่ไหนก็เจริญมาอยู่ที่นี่ก็จะเจริญเขาเป็นคนมุกดาหาร
เป็นพยาบาลจนเกษียณ
อย่าพูดไปเยอะเนอะในคลิปบางอย่างมันไม่คนดูลงไปที่อัดไว้น่ะ
ตัดเป็นบ่บู
เออพูดไปเงียบๆเลยสัมภาษณ์แต่เวลาสัมภาษณ์พี่ต้องดูด้วยว่ามันจะมีส่งผลไหมเพราะว่ามีคนคอยจับจ้องตลอด
เขาอยู่ มุกใช่ไหม
นั่นกับคุณแล้วก็ว่าปีนี้
ไม่น่า
พี่น้อง
นี่เป็นพี่น้องลุงหมดเหรอ
ช่วงกับอย่างที่วันก็ปวดมันคนดี ไหนนี่
อืมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เอา
เราเป็นอดีตนะ
ประประตูสิเบี้ยวบ่เบี้ยวก็อยู่สามสร้างนี่แหละเด้อจ้ะ
สามคนนี่แหละคนเดียวก็ข่อยเด้อเด้
คนที่เป็นนำเขาจะรู้มองรู้หมดอะ
ต่อจังนะ
แป๊บเดียวรู้หมดอะ
แม่
โอ้น้ำมะม่วงไหนมานะ
นี่ผมก็มีเป็นนี่
หน่อยนะใส่
มาอยู่ผมมาอยู่งั้น
เห็นลุงเสียมะม่วง
เสือเขาอัดหมดเลยนะเวลาพูดอะไรอะนั่นแหละเขาก็จ้องอัดอยู่น่ะ
นะครับผมผมไม่ได้บอกเสียหาย
ว่าบางอย่างมัน
ทำแล้วไปตัดไปให้มา
เออ
ระวังว่ามีอย่าง
ยังบ่ไปแล้วได้ซิด
ฮะไม่ไป
ยังบ่
ผู้ใหญ่ผมผู้ใหญ่ผมเล่นหอกกันจะถือว่า
เอาตรงบ่ตรงก็อยู่น้ำผู้เร่งนั่นละ
ประตูข้างหน้าข้างทั้งมันออกแล้วนะ
อืม
เอียงลงเอียง
มันล่มล็อก
คันเอียงนี่โทษแอดชิดเด้อพี่น้องเด้อเพราะแอดชิดเป็นคนเร่ง
นั่นแหละเออ
เพราะว่าอาทิตย์เป็นคนคุมงานไง
ใช่
ใช่ข่อย
ไม่มาไม่มาทับเลย
รออยู่กลางหน้าจอพี่นี่แหละ
ไม่ไพ่มาครับจับ
พี่เด้
เหมือนลุง
นี่
ช่วยเหลือหมู่บ้าน
เห็นเด้อเนี่ยเด้อเอา
ตัดเด้ออาจารย์นี่ไม่ไพ่พุ่นขอคนนั่นละ
ไปหามีด
แต่ประชาชนผู้นำ
นี่นี่นี่หลังนี่
ค่ะคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ
พี่น้อง